เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องดนตรี ชนิดหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านนะครับ ตัวเจ้าของเรื่องมีชื่อว่าคุณต้อมครับ คุณต้อมเองเนี่ยเป็นผู้ชายครับวัยทำงาน ตัวเขาเองก็มีแฟนครับ แล้วก็อาศัยอยู่กินกับแฟนแล้วล่ะ แฟนเองก็ทำงานครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ทำงานคนละที่กัน แยกย้ายกันไปทำครับ ส่วนใหญ่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเต็มๆวันจริงๆเนี่ย ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ ตัวคุณต้อมครับเล่าให้ฟังครับว่าแฟนเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบเล่นเครื่องดนตรีครับ เครื่องดนตรีไทยหลากหลายประเภทเนี่ยเรียกว่าเล่นได้เกือบหมดเลยครับ จนที่บ้านของเขาและแฟนเขาเนี่ย ต้องมีห้องเก็บอุปกรณ์ดนตรีกันเลยทีเดียว แต่ก็จะมีเครื่องดนตรีอยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่ตัวคุณต้อมบอกว่าแฟนของเขาเนี่ย ชอบเล่นเป็นอย่างมากเลย ก็คือซอครับ แต่คุณต้อมเองก็ไม่รู้นะครับว่าซอเนี่ยมันคือซออะไรประเภทไหนยังไงครับ ซึ่งมันก็คือเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งเนี่ยแหละครับ คุณต้อมรู้แค่นั้น ในทุกๆวันหยุดครับ ตัวคุณต้อมเนี่ยก็มักจะได้ยินครับ เสียงซอเนี่ยอยู่เป็นประจำเลย ก็คือรู้ละว่าแฟนเข้าไปเล่น แล้วก็แฟนเนี่ยเหมือนว่าจะชอบเล่นมากๆเลยด้วยครับ ทุกครั้งที่มีโอกาส ทุกครั้งที่มีเวลาว่าง ทุกครั้งที่เป็นวันหยุด ก็จะมักจะมาเล่นซออยู่เสมอครับ ซึ่งตัวคุณต้อมก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญหรือว่าอะไรครับ ดีซะอีกครับ ได้ยินเสียงดนตรีเพราะๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ แม้ว่าอาทิตย์ไหนนะครับ ตัวคุณต้อมบอกว่า จะติดธุระเองก็ตามนะครับ ต้องออกไปนอกบ้าน ต้องไปทำนู่นทำนี่ครับ อย่างน้อยครับ แฟนของคุณต้อมเนี่ย ก็จะขอเล่นซอเนี่ย สักเพลงหรือสองเพลงนะครับ ก็เรียกว่าติดมากเลยทีเดียวครับ เรื่องราวมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แต่เหตุมันมาเริ่มต้นตรงที่ อยู่ๆครับ แฟนของคุณต้อมเนี่ยประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตครับ ตัวคุณต้อมเองก็โศกเศร้าเสียใจอยู่พักใหญ่เลยครับ ระยะเวลาเนี่ยผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับ ตัวเขาเองก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพังครับ ข้าวของแฟนก็อยู่เต็มบ้านครับ มองไปทางไหนก็โศกเศร้าครับ เสียใจตลอด แล้วครับ ตัวคุณต้อมบอกว่าอยู่ๆเมื่อเวลามันผ่านไปนะครับ ไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่นะครับหลังจากที่แฟนของคุณต้อมเนี่ยเสียชีวิตไป แต่ไม่ถึงเดือนครับ ตัวคุณต้อมบอกว่าตัวเขาเนี่ยเริ่มได้ยินเสียงครับ ตอนแรกครับมันมาจากวันปกติเนี่ยครับในช่วงเวลากลางคืน ตัวเขาเนี่ยนอนๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีครับ มันแว่วมา เป็นเสียงของซอครับเสียงนี้มันคุ้นเคยมากๆตัวเขารับรู้ได้ทันทีครับว่า มันจะต้องมีอะไร แน่นอน สิ่งที่เขาคิดคือ ไม่รู้ครับอาจจะหลอนไปเองเสียใจมากๆที่แฟนจากไป หรือแฟนอาจจะกลับมาเล่นเครื่องดนตรีที่เธอรักก็ได้ ตัวเขาก็คิดแบบนี้ครับท้ายที่สุดสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยตัวคุณต้อมบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีความกลัวเลยนะครับ เพราะว่า แฟนกลับมาหาเนี่ย ก็ดีซะอีก ตัวเขาเองเนี่ยก็อยากเจอ ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยพยายามครับ หาต้นตอของเสียง หาวิธีติดต่อกับแฟนครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเริ่มจากได้ยินเสียงตอนกลางคืนนะครับแว่วๆตอนแรกก็คิดว่าฝันนะครับ พอผ่านไปในแต่ละวันก็เริ่มได้ยินชัดขึ้น ได้ยินนานขึ้น บางครั้งได้ยินในช่วงเวลากลางวันเลย ก็พยายามหาที่มาของเสียงบางทีเปิดห้องเก็บเครื่องดนตรีของแฟนครับก็ไม่เจออะไรครับเสียงมันก็หายไปซะดื้อๆเลยตัวเขาเองเนี่ยก็ ไม่รู้จะทำยังไง คิดได้อย่างหนึ่งครับคือ ไปทำบุญให้แฟนครับ คิดว่าถ้าแฟนได้ส่วนบุญส่วนกุศลไปเนี่ย อาจจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นสามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้ ก็คิดไปแบบนั้นครับ หลังจากที่ทำบุญไปครับ ทุกอย่างก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ ก็ยังคงไม่เห็นแฟนอยู่ดี ก็ได้ยินบ้างมาบ้างหายบ้างครับบางวันก็ได้ยินนานหน่อยบางวันก็ได้ยินแป๊บเดียวบางวันก็ไม่ได้ยินเลย แต่ตัวคุณต้อมบอกว่าอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องได้ยินประมาณ สองถึงสาม ครั้งละ จนตัวเขาเองเนี่ยตัดสินใจครับ เอาซอตัวเนี้ยออกจากห้องเก็บอุปกรณ์เครื่องดนตรีของแฟนครับ เอามาไว้ในห้องนอนเลย คิดครับว่าถ้าเกิดแฟนมาเล่นในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ตัวเขาที่นอนอยู่หรือว่าสะดุ้งตื่นมาเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นแฟนครับ ก็หลังจากที่เอามาไว้ในห้องครับ ตัวคุณต้อมก็ บอกว่ามันก็ได้ยินเสียงนะครับ ในคืนนั้นเลยที่เอาเข้ามาเนี่ย ได้ยินเสียงเสร็จ ตัวเขาเองเนี่ยได้ยินตอนนอนครับก็คลับคล้ายคลับคลาว่าหลับๆตื่นๆเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงครับ ก็ลุกขึ้นมาครับ แล้วมองไปที่ซอตัวนั้น เขาบอกว่าเขาเห็นครับ เป็นผู้หญิงนั่งเล่นซออยู่นี่แหละแต่หันหลังให้กับเขา ลักษณะท่าทางเนี่ย ก็คือแฟนเขาเลย ตัวคุณต้อมเนี่ยทำอะไรไม่ถูกครับเหมือนจะลุกขึ้นไปหาครับ แล้วเอื้อมมือไปจะจับผู้หญิงคนนั้น รู้ตัวอีกทีก็มาสะดุ้งตื่นครับ เป็นเวลาเช้าแล้ว ส่วนซอก็วางไว้อยู่ที่เดิมไม่ได้ขยับเขยื้อนไปที่ไหน ตัวเขาเองก็คิดว่าเขาคงจะฝันครับ หลังจากนั้นครับระยะเวลามันก็เริ่มผ่านไปนานเรื่อยๆครับ ก็เริ่มคิดว่าตัวเองเนี่ยคงจะเพ้อไปเอง ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจครับเอาซอกลับไปเก็บไว้ที่เดิมครับไม่ได้สนใจอะไรเลย จากนั้นเนี่ยความเศร้าเสียใจมันก็เริ่มหายไปครับด้วยความที่ตัวคุณต้อมเนี่ย ก็พยายามทำงานให้หนักมากขึ้นครับ เวลาเลิกงานเสร็จก็ไม่ยอมเลิกครับทำ โอ ที ทำนู่นทำนี่ต่อคือเหมือนพยายามให้ตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาว่าง จะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วเวลามันก็ผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับตัวเขาเองเนี่ยได้นอนบ้านบ้างไม่ได้นอนบ้างบางทีก็ไปทำงานต่างจังหวัดบ้างคือโหมงานหนักเลยครับอยากจะลืมทุกอย่างไม่อยากคิดอะไรแล้ว จนเหตุการณ์มันมาเกิดขึ้น ในวันหนึ่งครับ ตัวคุณต้อมเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เขาเนี่ย ไล่เคลียร์งานแบบ ทั่วไปหมดนะครับคือ ต้องบอกก่อนว่าบริษัทงานของคุณต้อมเนี่ยจะมีสาขาหลากหลายสาขาครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ดูแลสาขาต่างๆเนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องโยกย้ายไปนู่นไปนี่คอยดูตลอดแต่หลังจากที่เคลียร์โปรเจกต์ใหญ่เสร็จแล้วเนี่ย ก็ได้รับวันหยุดจากเจ้านายครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็แทนที่จะไปเที่ยวครับก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ขอเอาเวลาที่หยุดเนี่ย สองสาม วันเนี่ยกลับมาพักผ่อนอยู่บ้านของตัวเองดีกว่า ก็กลับมาอยู่บ้านครับก็เคลียร์ข้าวเคลียร์ของทำความสะอาดตัวเองไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับมันก็มีของรกรุงรังแหละ ทำนู่นทำนี่ไป แล้วก็เวลาก็ผ่านไปครับ จนถึงช่วงเวลากลางคืน ตัวคุณต้อมบอกว่าหลังจากที่ได้พักอยู่กับตัวเองเนี่ย ได้อยู่อย่างสงบแล้วเนี่ย ปกติครับเลิกงานเสร็จกลับบ้านดึกมาถึงก็หลับไม่รู้เรื่องแล้วครับบางวันก็ไม่ได้นอนบ้าน พอตัวเองได้หยุดพักจริงๆเนี่ย ล้มตัวลงนอนครับ นั่งคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อยครับ ไม่ทันที่จะนอนหลับเลยครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงอีกแล้วครับ เสียงที่มันห่างหายไปนานแล้ว จากการได้ยินของเขา เสียงเครื่องดนตรีที่แฟนของเขาเล่นให้ฟังเป็นประจำตอนที่ยังมีชีวิต มันคือเสียงของซอตัวนั้นครับ เสียงเนี่ยมันดังมาจากห้องเก็บอุปกรณ์ดนตรีครับที่เดิมเลย ตัวคุณต้อมเนี่ยตอนแรกครับ ก็คิดอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแล้วอยู่ๆกลับมาได้ยินเนี่ยนะมันคืออะไร ก็เลยลุกขึ้นครับเปิดไฟ เดินเข้าไปในห้องเก็บอุปกรณ์ เครื่องดนตรี แต่ก็ไม่เจออะไรครับ จากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรครับกลับมานอนเหมือนเดิม ตื่นมาในเช้าวันที่สองครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับไม่อยากออกไปไหนสั่งอาหารมากินอยู่บ้านทั้งวันครับ ดูทีวีดูหนังทำอะไรที่อยากจะทำที่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำงานหนักมาก ทั้งเล่นเกมทั้งฟังเพลง คือก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ครับให้คุ้มค่ากับที่ทำงานหนักมา จนอยู่ๆครับ ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าเขานอนในช่วงเวลากลางวันครับช่วงบ่ายๆนี่แหละ เปิดแอร์นอนกำลังเย็นฉ่ำเลย ในจังหวะที่กำลังเคลิ้มๆครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอีกแล้ว ตอนนั้นก็พยายามคิดครับว่าหูแว่วแหละหูแว่วคงไม่มีอะไรมาก แต่จะคิดแบบนั้นก็ไม่สุดซะทีเดียวครับ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันดัง และมันก็นานเลยครับคุณต้อมบอกว่ามันนานมากครับจากตอนแรกที่คิดว่าหูแว่วเดี๋ยวก็คงเงียบไปเอง แต่มันก็ดังต่อเนื่องดังต่อเนื่องดังเรื่อยๆครับ มันก็ไม่หยุดสักที จนสุดท้ายเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย ตัดสินใจลุกขึ้นมาครับ แล้วก็เดินไปดูในห้องเครื่องดนตรีนั่นอีก ปรากฏว่าก็ไม่เจออะไรอีก ก็คิดในใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยคงหลอนไปแล้วล่ะคือโอ้คงฟุ้งซ่านแล้วล่ะทั้งๆที่พยายามไม่คิดอะไรแล้วนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วระยะเวลามันก็ผ่านมาค่อนข้างนานแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับโทรไปปรึกษาเพื่อนครับ เพื่อนก็บอกเอออย่าคิดมากอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อนก็ชวนออกไปสังสรรค์ครับ และในเย็นวันนั้นเนี่ยตัวคุณต้อมก็ออกไปสังสรรค์กินดื่มกับเพื่อนครับ ก็ดื่มไปได้ที่เลยล่ะพอดึกหน่อยๆครับก็กลับมาที่บ้าน แต่ตัวคุณต้อมเนี่ยก็ไม่ใช่คนประเภทที่ว่ากินจนเมาไม่รู้สติอะไรขนาดนั้นครับ กลับมาบ้านเสร็จก็ยังล้างหน้าล้างตาครับ อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ เปิดหนังดูสักเรื่องนึงแล้วก็เตรียมตัวที่จะนอนครับ แต่ในระหว่างที่จะนอนเนี่ย เอาอีกละ ตัวคุณต้อมได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอีกแล้ว ดังมาจากที่เดิมอีกละ รอบนี้ครับไม่สนใจครับรีบเลยครับ จากที่ปกติจะลุกขึ้นมาเปิดไฟเปิดอะไรก่อนเนี่ย ไม่สนใจครับรีบวิ่งพุ่งตรงไปที่ห้องดนตรีเลยครับ เปิดประตูมาก็ ยังไม่เจออะไรอีก และทีนี้ครับพอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายๆครั้งสะสมกันมาครับ ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างมั่นใจแล้วล่ะว่าไม่ได้หูแว่วไปอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าแฟนตัวเองกลับมาแล้วมันเป็นอะไรเป็นยังไงทำไมถึง ต้องมาแบบนี้แล้วก็ไม่ให้เห็นตัวด้วย ตอนนั้นครับตัวคุณต้อมตัดสินใจครับก็เหมือนจุดธูปอะครับ แล้วก็ไหว้เลย บอกว่าเนี่ยถ้ามาเนี่ยมาให้เห็นเลยอย่ามาแค่นี้ เขาเนี่ยก็คิดถึงอยากเจอ ถ้ามาแค่นี้เขาไม่รู้ว่าต้องการจะสื่ออะไรมาคุยกันให้รู้เรื่อง อยากเห็นแบบจะๆเลย ตัวเองก็พูดไปประมาณนี้ครับ แต่หลังจากที่ ปักธูปไว้เสร็จครับทุกอย่างก็เงียบแบบ เงียบไปหมดเลย ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งเวลามันก็ล่วงเลยไปครับ ตัวเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ ก็ตัดสินใจครับปิดบ้านปิดช่องเข้าไปเตรียมตัวที่จะนอน ดูนาฬิกาอีกทีก็โอ้โหตีหนึ่งตีสองละ ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ยังหยุดอีกวันหนึ่ง ก็ เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วก็นอนแล้วกัน ตั้งเวลาปิดทีวีไว้ตัวเขาเองก็ดูหนังไปครับ ไม่รู้ตัวว่าหลับไปเมื่อไหร่ ตัวคุณต้อมบอกว่ามารู้ตัวอีกทีครับตื่นขึ้นมาก็คือจอเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนซ่าๆไปละ ภาพสัญญงสัญญาณมันคงตัดไปแล้วล่ะ แต่เขาไม่ได้ตื่นเพราะภาพสัญญาณที่มันซ่าครับ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตื่นครับเพราะเขาได้ยินเสียง รอบนี้ครับเสียงที่เขาได้ยินเนี่ย ก็เป็นเสียงเดิมครับ แต่มันชัดเจนกว่าทุกครั้งครับ ดนตรีที่มันเล่นออกมาเนี่ย เพลงมันไม่ได้เหมือนทุกทีที่แฟนของเขาเล่นครับ เพลงมันดูเศร้า เสียงมันฟังดูชัด และมันก็ดังก้องอยู่ในบ้านเนี่ย ตัวเขาเองรู้สึกถึงความผิดปกติครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ใจก็ยังคิดครับว่าเป็นแฟนของเขาเนี่ยแหละที่กลับมาเล่น ตัวเขาเองเนี่ยก็ตัดสินใจเดินไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องดนตรีนั่นแหละ จับลูกบิดครับบิดแล้วค่อยๆเปิดออกด้วยความที่ตัวเองก็ตื่นเต้นนะครับคิดว่ารอบนี้คงได้เห็นแน่นอนเพราะอุตส่าห์ไปไหว้ขอขนาดนั้น พอเปิดประตูมาครับ ก็จริงครับเห็นจริงๆครับ ตอนนี้ก็เห็นเป็นผู้หญิงนั่งหันหลังแล้วเล่นซออยู่ แสงที่มันสาดเข้าไปในห้องเก็บอุปกรณ์เนี่ยครับมันก็น้อยมากครับ ก็มีเหมือนช่องหน้าต่างที่เป็นโซนที่เป็นกระจกครับแล้วก็มีแสงจากข้างถนนแสงจากอะไรเข้ามานะครับเบาๆสลัวๆดูแทบไม่ออกครับ ตัวเขาเองก็เดินเข้าไปครับแล้วก็หยุดนิ่งครับ จากนั้นก็เรียกชื่อแฟนของเขาครับ เรียกอยู่ สองสาม ทีครับ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงเล่นซอไม่หยุดครับ จนตัวเขาเองเนี่ยอดไม่ไหวไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่หันมาคุยกัน ก็เดินเข้าไปครับเหมือนจะพยายามจะแตะตัวผู้หญิงคนนั้น แล้วปรากฏว่า อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามาครับ ที่มันแย่ก็คือหันหน้ามาอย่างเดียวครับตัวไม่หันมาครับ ปรากฏว่าตัวคุณต้อมบอกครับว่า ตกใจสุดขีดเลยครับหนึ่งคือเฮ้ยบิดคอมาแบบนี้ มันมันก็ไม่ได้แล้วหรือเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่แฟนคุณต้อมครับ แล้วสภาพที่เขาเห็นนี่ก็คือ เละไปทั้งตัวครับเนื้อตัวมีแต่ เลือดมีแต่รอยช้ำ ตัวเขาเองเนี่ยตกใจร้องลั่นครับ แล้วทุกอย่างก็ เงียบไปครับ สรุปคือตัวคุณต้อมบอกว่าตัวเขาเองก็ถึงขั้นสลบไปเลยครับตื่นเช้ามาอีกทีก็คือแดดส่องเข้ามาในบ้านครับจนสว่างแล้วล่ะ ตัวเองเนี่ยก็นอนอยู่ หน้าห้องครับอยู่ตรงบริเวณประตูเนี่ยแหละของห้องเก็บเครื่องดนตรี หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ครับว่ามันคืออะไร สิ่งเดียวที่คิดได้ณตอนนั้นครับ ตัวเขาก็คิดว่า คงต้องไปถามพ่อกับแม่ของแฟนเขาครับ ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันคืออะไรเพราะว่าเครื่องดนตรีพวกนี้ก็เป็นของแฟนทั้งหมด แฟนก็เอามาจากพ่อจากแม่ของเธอเนี่ยแหละ ก็เลยเอาซอตัวเนี้ยพกไปด้วยแล้วก็ไปคุยกับพ่อกับแม่ของแฟนครับ จนท้ายที่สุดครับว่า ก็ได้มารู้ความคือ พ่อของแฟนครับเล่าให้ฟังครับว่าซอตัวเนี้ยมันอายุมันนานมากแล้วล่ะ ส่งมารุ่นสู่รุ่น ก็เคยมีคำเล่าของคนเก่าคนแก่ครับพูดกันต่อๆมาครับว่าซอตัวเนี้ยอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้มันรกร้างครับ ต้องเอาออกมาเล่นออกมาทำความสะอาดอยู่เสมอครับ อย่างน้อยเนี่ย ไม่ได้ทุกวันก็อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สองสาม วันก็ยังดีแต่อย่าทิ้งไว้นาน เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ย เจ้าของเก่าครับเขาจะกลับมาเล่นเพราะเขาคงอยากให้ซอตัวเนี้ยมันส่งเสียง ออกมา ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่ดำเนินมาที่แฟนของเขาเองเนี่ย มักจะเล่นเครื่องดนตรีชนิดเนี้ยชิ้นเนี้ยอยู่เสมอแม้ว่า จะว่างหรือไม่ว่างอย่างน้อยก็ต้องมีเวลาเล่น ให้กับเครื่องดนตรีชิ้นนี้ ที่แท้เหตุผลมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ครับ แต่ท้ายที่สุดตอนนั้นครับ คุณพ่อคุณแม่ของแฟนครับก็ไม่ได้เอาเครื่องดนตรีชิ้นนี้กลับไปนะครับ จนท้ายที่สุดครับตัวคุณต้อมก็ นำเครื่องดนตรีชิ้นนี้ครับ ซอตัวนี้แหละไปบริจาค ทิ้งไว้ครับไว้ที่วัดนั่นแหละ ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังครับหลวงพ่อก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับก็รับไว้ และหลังจากนั้นครับ ตัวคุณต้อมเนี่ยก็ได้มีการทำบุญไปให้กับแฟนของเขา แล้วก็คิดครับว่าสาเหตุหนึ่งที่ตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้เจอแฟนเขาด้วยเนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่าแฟนของเขาคงไปอยู่ในภพภูมิ ที่ดีแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเองครับ ไม่ว่าเครื่องดนตรีชิ้นไหนๆก็ตามครับที่อยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์ดนตรีเนี่ย ก็ไม่เคยที่จะส่งเสียงให้คุณต้อม ได้ยินอีกเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด